แกะกล่องลำโพงจิ๋วสุดคุ้ม lenovo thinkplus K30 เป็นไงมาดูกัน อย่างแรกนะครับก็หน้าตาของกล่องนะ สวยงามมากเลยนะครับ กล่องเล็กมากนะบอกเลย โอเคเรามาแกะกล่องกันเลยนะ พอแกะออกมานะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบเขาราคาไม่แพงนะ แต่ให้สายคล้องลำโพงมาให้ด้วยนะ เป็น ที่ชาร์จนะครับ เป็น Micro USB นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ย เป็น เหล็กนะครับ สวยงามมาก ราคาไม่เกิน 200 บาทเนี่ย ได้ของคุณภาพแบบนี้เลยนะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับในการเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อใช้งานต่างๆนะครับ มีเปิดมีรับสายได้นะ แล้วก็เล่นเพลงวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลย เราก็แค่กดเปิดนะครับ กดแชร์ไว้นะครับ โอ้เสียงดังมากนะทุกคน ไฟติดปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ Android Setting ตั้งค่านะครับ เราไปที่การเชื่อมต่อนะครับ เปิดบลูทูธของเราให้เรียบร้อยนะ แล้วก็หานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ThinkPlus K3 Pro ก็มาแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เชื่อมเรียบร้อยทดสอบเพลงฟรีนะไม่มีลิขสิทธิ์กันดีกว่า อันนี้ผมไม่ได้เมคนะ ลองฟังเสียงกันดูสดๆนะครับ ผมเร่งสุดนะครับ เสียงลำโพงดีมากๆเลยนะครับ เสียงเบสหนักมากนะครับ เหมาะกับการเอาไปใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงสนทนาของเจ้า Lenovo K30 กันดูนะครับผม โอเค
ฮัลโหล 1 2 3 4
โอเคถือว่าเสียงดังไป 8 บ้าน 10 บ้านเลยทีเดียวนะสำหรับลำโพงเล็กๆแบบนี้นะทุกคน เว้นว่าถ้าใครสนใจลำโพงเล็กๆคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับยังไงสนใจกดจากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะโอเคไปแล้วสวัสดีครับ